สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พบกับยายเล็กอีกแล้วค่ะนะสาวอุบลคนวารินมาเช่นเดิมค่ะ เพื่อนๆ มากินข้าวค่ะ มากินข้าวกันค่ะ เพื่อนๆค่ะมื้อนี้ยายเล็กได้หอยดองเด้ค่ะ กับปลาทูและกะผักยกสวนคือเก่าค่ะ มาค่ะมาค่ะ มากินนำกันค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวยายเล็กบีบบักนาวใส่จักหน่อยก่อนหอยดองยายเล็กซื้อมาค่ะบีบบักนาวใส่จักหน่อยก่อนอืมบักนาวนี่กับเปรี้ยวคือกันเนาะค่ะเนาะมาเด้อค่ะ มาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อเพื่อนๆเอ้ยพุ่นน่ะหอยดองเป็นตาแซ่บคือหยังค่ะมาค่ะมาค่ะซิมึงก่อนดูป๊าดโถคือคำใหญ่แท้ <laughs> คือคำใหญ่แท้เพื่อนเอาค่ะ อ้ำค่ะคำแรกค่ะอืมแซ่บค่ะแซ่บหลายแซ่บหลายยายเล็กมีลูกโดดนั่งอยู่เด้อืมเต็มถ้วยน้อยเลยลูกโดดยายเล็กเป็นพริกอ่อนค่ะแซ่บรสชาติคล้ายๆปลาหน่อยเนาะค่ะเนาะคล้ายๆส้มปลาหน่อยเอาตั้งไว้นี่เด้อค่ะเด้อคล้ายๆส้มปลาหน่อยนี่ล่ะอีหลีแซ่บค่ะแซ่บอืมแซ่บหลายกินพร้อมกับปลาทูทอดค่ะแซ่บค่ะเพื่อนๆมาเด้อค่ะมาเด้อมาเด้อกระเทียมตะไคร้หอมค่ะบะเขือกับมีทั้งบะเขือคืนบะเขือตอแหลบ่บะเขือเปาะค่ะ <laughs> แบบนัวๆเลยครับ กระเทียมนี่เพื่อนรู้ไหมมีประโยชน์มาก มีประโยชน์อีหลีค่ะ อืม นั่นๆกินที่ก็แซ่บอยู่ค่ะเพื่อนๆ แซ่บแซ่บแซ่บ อืม อืม เอาตะไคร้ใส่น้ำ เอากระเทียมใส่น้ำ มาเด้อค่ะเพื่อนๆ แซ่บแซ่บ ปลาทู อืม คือขักทวะ ข้าวคำหนึ่งเนี่ย ต้องใส่ผักให้ครบหมดทุกชนิดค่ะเพื่อนๆเพราะว่าผักหลายแห้งค่ะ <laughs> อืม มะแข้ง มีประโยชน์เยอะ เส้นใยหนังเยอะ โอ้ แซ่บ เพื่อนๆลองกินเบิ่งเด้อแซ่บๆค่ะ แซ่บอีหลีอุ้ยอุ้ยอุ้ยอืม เก็บอยู่หลังสวนค่ะ ปลอดสารพิษ ผักชีใบเลื่อย ผักไอ้เฮียง พริก ลูกโดดอร่อย รสจะจัดแน่จักหน่อยได้ค่ะเพื่อนๆหอยดอง ถ้าผู้ใด กินรสบ่จัดนี่กะเวลาตักก็จะบ่ต้องตักหลายค่ะตักหน่อยๆ กินกับหยังก็แซ่บค่ะ แซ่บหลายค่ะ อืม กินบ่ปากบ่จริง กินคำใหญ่แห้ง อิ่มแล้วค่ะเพื่อนๆ อิ่มแล้วพี่น้องอิ่มแล้ว ยายเล็กจุกเลย กินคำใหญ่หลาย หิวข้าวแห้งค่ะ ว้าว สำหรับมื้อนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ขอให้เพื่อนพบแต่สิ่งดีๆเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งดำเพื่อรับชมคลิปต่อไปของยายเล็กนำเด้อค่ะเด้อนะติ๊ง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 เลยเด้อค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ